อุซุยเทงเก้นกันดีกว่า ถ้าแม่อาจจะบอกชื่อหรือว่าตัวไหนผิดก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน แต่จะพยายามทำการบ้านให้ดีที่สุดนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน
だって
นี่ค่ะ
消せない夢も止まらない今も誰かのために強くなれる。
วันนี้เราก็มาแกะช็อกโกแลตอีกแล้วนะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นอิง ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ
สี่อะไรเนี่ยแหละ
อุซุยเทงเก้นใช่ไหมคะทุกคน ตัวนี้แม่ก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะทุกคน แต่พอดีว่าแม่ไปเจอช็อกโกแลตมาแล้วมันแบบ เออมันน่าจะเอามารีวิวกันนะทุกคน นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นตัวนี้นะคะทุกคน เห็นไหมเห็นไหมกล้องจับไหม สะท้อนแสงอะทุกคน แสงมันสะท้อนอะ ตึงตึงตึงเรามาแกะกันเลย นี่ค่ะ เรามาแกะกันเลยนะทุกคน แกะเสร็จแล้วเราต้องมาตัดนะ นี่ค่ะช็อกโกแลตเราได้ออกมาแล้ว อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตนะทุกคน เรามาตัด อุซุยเทงเก้นกันดีกว่า ถ้าแม่อาจจะบอกชื่อหรือว่าตัวไหนผิดก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน แต่จะพยายามทำการบ้านให้ดีที่สุดนะทุกคน คือแบบว่าเริ่มต้นนะรีวิวเพราะว่าลูกสาวชอบ ลูกสาวซื้อขนมมาเยอะก็เลยเอามาแกะให้รีวิวให้แบบเด็กๆลูกหลานที่บ้านที่ไทยดู เพราะว่าที่ไทยแบบเขาไม่ได้มีขนมเยอะแบบนี้ จุดเริ่มต้นของการรีวิวเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนได้แล้ว เดี๋ยวเรามาตัดกันนิดนึงอยากให้แม่รีวิวขนมอะไรก็บอกมานะทุกคน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยจ้า อันนี้พอดีเมื่อเช้าแม่ไปเดินซัมโปะกับป๊าป๊าไปเดินออกกำลังกาย ก็เลยผ่านโลซองนะ ไม่ใช่เซเว่นนะทุกคนผ่านโลซอง ก็เลยไปซื้อน้ำชากินกัน ก็เลยไปเห็นก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนดูค่ะ ความจริงก็คือคิดว่าข้างในนี้มันจะเป็นการ์ดนะทุกคน แล้วให้เราได้สะสมอะไรประมาณนั้น แต่เนี่ยมันไม่ใช่ เราต้องตัดจากกล่องมันก็เลยแบบอ๋อ กล่องนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเยนนะคะทุกคน ก็ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาท นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยทุกคน นี่จ้า แล้วเขาก็ให้เราพับตรงนี้ ทุกคนเห็นไหมเขาให้เราพับ แล้วมันก็จะแบบประมาณตั้งๆหน่อย เดี๋ยวตอนนี้เอามานอนก่อน นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อย อุซุย แต่ตรงตรงตรงนั้นแม่อยากได้โมเดลของอุซุยแล้วก็การ์ดของอุซุยอยากอยากไปหาซื้อการ์ดมาอีกอยู่ของอุซุยนะทุกคน ยังไม่ ยังไม่ค่อยมีเลย เดี๋ยวเราแกะช็อกโกแลตกัน เจ๊อิงค่ะตะกี้หมดแล้วเหรอลูก เอา นี่ค่ะช็อกโกแลต ตะกี้เราเพิ่งแกะ รสไอ้นี่ไปวานิลาไปนะคะ อันนี้เรามาชิมรสช็อกโกแลตกัน นี่ค่ะ อย่างนี้เลยเนาะ เรามาชิมกัน อุ้ยตอนนี้นะทุกคนอะไรก็ช่างที่เป็นดาบพิฆาตอสูรคือแบบว่าขายดีมาก แค่มีรูปมาติด รสชาติขนมทุกอย่างเหมือนเดิม แต่แค่มีรูปมาติดก็คือขายดีแล้วค่ะอยู่ญี่ปุ่น อืม อร่อยมาก คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านโมริตะด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
願ってる。どうしたって消せない夢も止まらない。